สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกองสร้างนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างพระธาตุขามแก่นนะครับ อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่า อุปกรณ์ที่ใช้นี่ก็จะมีอยู่ประมาณ สอง สี่ หก แปด อย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ เอาละครับ ผมจะมาขึ้นฐานนะครับ กว้างประมาณ สามสิบห้า นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สีด้านให้เท่ากันนะครับ สามสิบห้า ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามห้า สอง สาม สี่ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนสร้างเสร็จก่อนเลยนะครับ เอาละครับ เราก็ทำเสร็จแล้วครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอไปกดนี่ให้มันหยุดถ่ายครับ เอาละครับ เราก็มาสร้างไอ้นี้อีกหนึ่งนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมหัดพูดครับ ปกติจะอัดแต่คลิปเสียงเพลงใส่ครับ ก็เลยไม่ ไม่ค่อยได้ใช้พูดเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับ เรามาขึ้นอันที่สองต่อนะครับ อันที่สองนี่ เอาแค่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ถ้าไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่ว่าถ้ามีคนขอเดี๋ยวผมจะสร้างให้นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าบางโอกาสนะครับ เพราะว่าบางโอกาสนี้ผมก็ว่างจริงๆ บางโอกาสผมก็ไม่ว่างครับ ต้องกราบขออภัยตรงนี้นะครับ จึ๊บ สร้างเสร็จแล้วเราก็เอามาทำตรงนี้ต่อนะครับ ไม่ต้องเป็นแบบของเดิมก็ได้ครับ แก้ใหม่ก็ได้นะครับในเมื่อเราเสร็จตรงนี้แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบหยักๆตรงนี้นะครับ ผมอาจจะพูดไทยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะผมว่า ผมนี่ชอบพูดภาษา ลาวนะครับ อ่าแล้วเราก็วาง ปึ๊บปึ๊บ ผมลงฝึกทำอ่าพระธาตุเรนูอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผม ให้น้องมาช่วยครับน้องคิวครับ แต่ก็จะมีผลงานใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ในเมื่อเราเสร็จตรงนี้แล้วเราก็ผมขออนุญาตไปดูแบบก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะนาน ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า ผมก็รีบมาอัดเลยนะครับ ผมเพิ่งจำได้ ผมไปอ่านเม้นต์น้องมา ถ้าลงช้าก็ต้องขออภัยน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอวางบันไดก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ เป็นคลิปที่ยาวนะครับ ขออภัยนะครับ โอเคครับ เราก็ วางบล็อกบันไดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสร้าง ตรงนี้ต่อเลยนะครับ แล้วก็ สามไปเลยเนาะ ปึ๊บ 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 สร้างใหญ่แต่ว่าผมอาจจะเป็นคนเงียบๆหน่อยนะครับ แต่ในชีวิตจริงผมไม่เงียบครับ ผมพูดเยอะครับ ถ้าผมได้พูดจริงๆ ผมขออนุญาตอ่า ไอ้นี่ไปเลยนะครับ วางให้เสร็จก่อน ผมขออนุญาตอ่า หยุดคลิปก่อนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำตรงส่วนนี้กันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตดูก่อนนะครับ อ๋อ วางผิดขอโทษ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ จะขอรีได้ไหมครับเนี่ย เพราะว่าถ้าทำนี่มันจะ ให้ท่านผู้ชมเบื่อนะครับ ผมก็ต้องขออภัยที่ว่าผมจะต้องรีอีกรอบนะครับ ขออภัยนะครับ โอเคครับ เราทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นต่อเลยนะครับ ปึ๊บ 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 ผมว่าผมจะทำเป็นสอง อี พี นะครับ เดี๋ยวถ้าทำตรงนี้จบเลย ผมจะขอจบคลิปเลยนะครับ เพราะไม่ให้เป็นการในคลิปยาวนะครับ แต่ว่าคงลงไม่เกินอ่ะวันนี้แน่นอนครับ คลิป อี พี ที่สองครับ ผมจะรีบทำนะครับ โอ้ ตีผิด ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวพระธาตุขามแก่น อี พี นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ต่อ อี พี หน้านะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่จริงๆครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ